เอาละ เดี๋ยวทีนี้ถึงเวลาที่จะพูดถึง ประสบการณ์ภายในว่าการตกศูนย์กลางกายครั้งแรกนะมัน แบบไหน ก็ หลังจากที่ไปวัดแล้วก็กลับมาบ้าน แล้วก็มาฝึกสมาธิ เองตามลำพังที่บ้านทางทีวี DMC ตลอด 7 วัน ปล้ำอยู่ 7 วันนั่งสมาธิ แล้วตัวของฉันเองเนี่ยนะฉันเข้าวัดปีแรกเนี่ยเมื่อตอนมกราคมของปี 55 เนี่ย ฉันมาพร้อมกับ คณะ ปีนั้นเขาเรียกว่าคณะพระธุดงค์ ธรรมชัย ที่จาริกไปถึง สองพี่น้องไปถึงวิหารหลวงปู่ แล้ว พอวันที่ 8 มกราคมเนี่ยนะ ฉันเองเนี่ยก็ตามคณะพระธรรมยาตราเนี่ย ของปีแรกนะ 1,127 รูปที่ดิฉันประทับใจมากแล้วก็ ต้องตามไปต้อนรับพระธุดงค์ณ วันที่ 8 แล้วก็ไปกันกับลูกสาว2 คนลูกสาวคนโตขับรถ ตัวฉันเองกับลูกสาวคนเล็กไปด้วย ก็ไปตามหาโลตัสแลนด์ เราไม่รู้จักโลตัสแลนด์เราไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องไปจัด งานที่โลตัสที่ห้างอันนั้นคือความเข้าใจของฉันตอนแรกที่ฉัน ใหม่กับวงการนี้มาก ไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าอยากตามพระไป ก็ไปณวันที่ 8 ตอนเย็นๆบ่ายๆฉันน่ะได้เข้าวิหาร ที่โลตัสแลนด์เป็นวิหารของหลวงปู่ที่โลตัสแลนด์ ฉันเข้าไปครั้งแรก แล้วที่นั่นภายในนั้นตอนนั้นน่ะ มีคนนั่งสมาธิอยู่แล้วเต็มเลย เงียบ เลยฉันเข้าไปปุ๊บ มันเป็นอัศจรรย์มากเลยพอฉันเห็น หลวงปู่ทองคำที่อยู่ภายใน วิหารมหาวิหารโลตัสแลนด์น่ะนะ ดิฉันนี่อาจหาญมากเลย พูดเลย พนมมือ ไหว้หลวงปู่แล้วก็พูดกับหลวงปู่เลย หลวงปู่เจ้าคะ ลูกมาถึงแล้ว ลูกมาปวารณาตัวกับหลวงปู่ ลูกขอเป็นศิษย์ขอศึกษาวิชาธรรมกาย ขอให้ลูกได้ บรรลุวิชาธรรมกายและขอให้ลูกได้แทงตลอดในวิชาธรรมกาย และขอให้ลูกได้ ทำพระนิพพานให้แจ้งภายในชาตินี้ คุณดู พูดเลยว่าขอทำพระนิพพานให้แจ้ง ภายในชาตินี้ แล้วชีวิตของลูกที่เหลือ ลูกถวายหลวงปู่ หลังจากนี้ไปลูกจะปฏิบัติธรรม ลูกจะรักษาศีล แล้วก็ปฏิบัติธรรม ชีวิตนี้ให้หลวงปู่ แต่ขอว่าขอแทงตลอด ในพระธรรมกาย ในวิชาธรรมกาย ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเข้าวัดได้7 วัน วันที่มาปวารณาเนี่ยเป็นวันที่8ก็นั่งสมาธิพักหนึ่ง เพราะเราเป็นคนใหม่ เราเป็นคนใหม่ที่อะไรเราก็ยังไม่เป็นหรอก เพราะเรานั่งเราก็ยังเจ็บหลังเจ็บขาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เรามีหัวใจที่ มันเกินร้อยเกินล้านประมาณนั้น ในอารมณ์นั้น ณวันนั้น เรามีความรู้สึกว่าเรากลับมาถึง เรามีความรู้สึกว่าเราได้มาถึงท่านแล้ว แล้วพอตอนค่ำๆก็ไป ตอนเย็นตอนค่ำก็ไปที่วัดสองพี่น้อง ไปวัดสองพี่น้องก็ไปนั่งไกลๆเลยนะ ไม่กล้าไปนั่งนะ ที่มีที่นั่ง ที่มีโคม ที่มีคนนั่งอะไรอย่างเงี้ยดิฉันไม่กล้าเข้าไปนั่งกับลูกอะอยู่ไกลๆเลย เพราะเราเป็นคนใหม่ เราไม่เข้าใจว่า เราไม่ได้ทำบุญเยอะอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้ไปจองที่กับเขา เราไปนั่งไม่ได้ เราก็จะนั่งข้างนอกไกลๆ ไกลพลุเลย ติดที่เขายิงพลุเลย ก็มีพี่อยู่คนเขามาเดินมาผ่านมา เขาก็มาถามว่า เข้าวัดนานหรือยัง ฉันก็บอกว่า7 วันค่ะ เราอะนะ20 กว่าปีแล้ว ฉันโอ้20 กว่าปี เราเพิ่ง7 วัน คือเรามีความรู้สึกว่าตอนนั้นเราคิดว่าคนที่มานานแล้ว หลายปีแล้ว10 ปี20 ปีเนี่ยเขาแบบเจ๋งมาก ในความรู้สึกของฉัน ฉันคิดอย่างนี้ แล้วก็ไปนั่งทำวัดเย็นยังทำไม่ได้เลย เขากราบก็ยังกราบไม่พร้อมกับเขากราบไม่ถูก เขาพุทโธเมนาโถฉันก็ทำไม่ถูก ไม่เคยทำ ลูกสาวก็บอกข้างๆว่า แม่เราไม่ได้แล้วนะ เราสวดมนต์กันไม่เป็น เราทำอะไรกันไม่เป็นเลย เราเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ แต่ว่าเราก็อยู่จนถึงจบงาน พอถึงจบงานปุ๊บ ขณะกลับบ้านเนี่ย เราก็นั่งรถกลับบ้านจากสองพี่น้องกลับบ้านที่สามชุก ณ ตอนนั้นดิฉันยังอยู่สามชุก บ้านอยู่สามชุก ก็ มองฟ้าไกลๆ เราจะทำยังไงที่เราจะได้พระธรรมกาย เราต้องมีวิถี ก็พอมาถึงบ้านปุ๊บ ก็แวะทานก๋วยเตี๋ยวข้างทาง ประมาณ4 ทุ่มละมัน4 ทุ่มกว่า ลูกมันหิว ก็เลยแวะแต่นึกในใจว่า ฉันจะรักษาศีลแปด ฉันจะกินข้าวเย็นเนี่ยวันนี้เป็นวันสุดท้าย ในขณะที่ฉันจะต้องปฏิบัติธรรมอันนี้สอนตัวเองแล้วนะ สอนตัวเอง และนี้พอกลางคืนก็นอนปกติอาบน้ำนอนปกติพอตอนเช้าตี 4ฉันลุก อาบน้ำ ลุกขึ้นมาอาบน้ำแล้วก็ เปิด DMC ทำวัดเช้าพร้อมกับ ช่อง DMC ทำไม่ทันหรอกสวดไม่ทันหรอกอ่านหนังสือก็ไม่ทันแล้วก็สวดมนต์ก็ไม่ทันหรอกแต่ตั้งใจมากก็ทำตาม DMC ไป แล้วก็นั่งสมาธิตอนที่หลวงพ่อนำนั่ง คุณเชื่อไหม นั่งสมาธินิ่งมากเลย แล้วพอ มันยังไงไม่รู้อะท่าที่มันนิ่งปุ๊บเนี่ย แล้วอยู่ๆมันก็ ฟึบ ลงไปข้างล่าง เรามีความรู้สึกว่าเราตกที่สูงลงไป จูดลงไปนะแต่ในที่ข้างล่างเนี่ยมันลึกมากแล้วมันก็แคบ แล้วมันก็มีเสียดสีกับอากาศบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าทำไมมันมืดมันมืดมืดตึ๊บเลยนะ ฉันก็พุ่งลงไปข้างล่าง แล้วพอพุ่งลงไปก็ปล่อยตัวเองเลยว่า มันมีความรู้สึกว่าตกจากที่สูงสูงแล้วไม่มีสิ้นสุดเลยอย่างเงี้ยฉันก็ปล่อยใจเลยพอปล่อยใจปุ๊บสักพักหนึ่งนะแสงสีทองมันเป็นแสงสว่างมากสีทอง พุ่งสวนขึ้นมาเลยพุ่งสวนจากข้างล่างพุ่งสวนขึ้นมาข้างบนเลย แล้วทีนี้ก็สว่างเป็นสีทองที่สว่างมากเลยนะ แล้วฉันก็บอกตัวเองว่านิ่ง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 ไว้นิ่งไว้นิ่งไว้บอกในใจนะนิ่งนิ่งนิ่งแต่ใจนะมันเต้นตึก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 อย่างเงี้ยนะบอกว่านิ่ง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  แล้วแสงสีสว่างสีทองที่เหมือนฟ้าครอบทั้งฟ้าเลยนะ ก็ย่อลงมารวมตัวกันไปเท่าดวงดาวเล็กๆแจ่มๆสีเหลืองเป็นดาวแจ่มอยู่กลางท้องฟ้าแจ่มกระพริบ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 ใจเราก็สั่นตึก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 เลยมันตื่นเต้นนะก็บอกตัวเองว่านิ่ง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 ดูเฉยๆดูเฉยๆ แล้วก็พอสักพักพอเรานิ่งเจ้าดวงดาวดวงเล็กๆที่เป็นพิบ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 เป็นแสงกระพริบกระพริบพิบพิบ ก็ขยายใหญ่ เท่าดวงจันทร์ แสงเหมือนดวงจันทร์เลย ปึ๊บ เราเนี่ยนะบอกตัวเองว่านิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้แต่ขนตามร่างกายเนี่ยลุกสู้ ขนนี่พองทั้งตัวเลย แล้วก็ใจเนี่ยมันเต้นแรงปุ๊บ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  และอารมณ์เนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเราเสียวเสียวตรงหัวใจเรากลัว มีความรู้สึกว่ากลัวว่ามันลึกมาก มันเสียวมากณตรงเนี้ยนะอันนี้คือครั้งแรก ก็คือเป็นวันที่9เช้าวันที่9หลังจากที่ พอวันที่8ดิฉันปวารณาตัวกับหลวงปู่ บอกว่า ชีวิตเนี้ย หนูให้หลวงปู่ละตัดสินใจอย่างนี้นะชีวิตของหนูเนี่ยหนูให้หลวงปู่ละ แต่หนูขอให้หนูได้แทงตลอดในธรรมกาย แทงตลอดในวิชาธรรมกาย และขอให้หนูได้ทำพระนิพพานแจ้ง ให้แจ้งเลย และชาตินี้ด้วย ไม่ใช่เป้าหมายแบบไปไกลยังไม่รู้เป้าหมาย ไม่มีเป้าหมาย ณวันนั้นวันที่ 8 มกราคม 2555 ที่ฉันมีเป้าหมายกับหลวงปู่ที่ ชัดเจน เป้าหมายชัดเจนมากก็คือขอชาตินี้ ขอบรรลุธรรมชาตินี้ ทำพระนิพพานให้แจ้งชาตินี้ แล้วก็ขอแทงตลอดในวิชาธรรมกายก็คือขอชาตินี้ แล้วตัวเองก็คือ ก็ทำเดี๋ยวนี้เลยก็คือกลับจากวัดพระธรรมกายมาก็คือปฏิบัติธรรมเดี๋ยวนี้ ทำทันที แล้วก็หัวใจก็ทำทันทีแล้วก็ทำมาตลอด ตลอดต่อเนื่องแล้วพอได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะ มีความรู้สึกว่า มาทบทวนตัวเองตอนเช้า ตอนทำงานบ้านตอนออกกำลังกายตอนอะไรอย่างเงี้ยก็มาทบทวนตัวเองว่าเมื่อคืนเรา เมื่อเช้าเราเป็นอะไร ทำไมเราความรู้สึกคือเรากลัว มันกลัว มันกลัวอารมณ์เนี้ยมันกลัวการตกหล่น มันกลัวอาการที่ว่าตกที่สูงเนี่ยคือเรากลัวแล้ว เราแหยงเรากลัวเราบอกไม่ถูก แต่ว่า ขณะทำงานบ้านไปด้วยเนี่ยก็จะนิ่งๆ บอกตัวเองว่า นิ่งๆ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เราทำได้ ฉันบอกตัวเองตลอดเวลาเลยว่าเราทำได้ ไม่ต้องกลัว นิ่งๆไว้ แล้วก็ทีนี้ก็เป็นอะไรที่ก็จดบันทึก เป็นวันแรกที่เริ่มจดบันทึกเลย เพราะว่าฉันฟังมาจากอนุบาลฝันในฝันหลวงพ่อบอกว่าการบ้าน10ข้อ ในหนึ่งใน10ข้อมีคือการมีการจดบันทึกผลการปฏิบัติธรรม ฉันก็จดบันทึกวันที่ เดือนปี เวลา อาการ อารมณ์ ความรู้สึกอะไรเงี้ย ฉันจดบันทึกไว้หมดเลย อันนี้คือฉันก็มาเล่าแค่เฉพาะตรงนี้ก่อน ช่วงนี้ก่อนก็คืออันนี้คือเป็นประสบการณ์7วัน 7วันที่ฝึกนั่งมา 8 วันไปปวารณาตัวที่มหาวิหาร โลตัสแลนด์ แล้ววันที่9ก็ได้ ได้แล้วมันก็ได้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 ไปเลย แต่ว่าในระยะต่อไปเนี่ย ภายใน1 ปีเนี่ย ฉันก็จะมีประสบการณ์อะไรที่เดี๋ยวก็จะมาเล่าต่อให้ฟัง นะคะวันนี้ก็ เอาช็อตสั้นๆก่อนคือครั้งแรกที่ตกใจแทบตายเลย เอามาฝากเพื่อนเนาะไม่ต้องกลัวเนาะ ไม่ต้องกลัวไม่ตาย ดีมาก เยี่ยม